สวัสดีครับ พี่น้องนักธุรกิจ successmore ทุกๆท่านครับ ผมขอเชิญชวนพวกเราทุกคนเข้าร่วมงาน Inspiration ซึ่งเราจะจัดในวันที่ 10 เมษายนที่จะถึงนี้ครับ ในงานวันนั้นเนี่ยเราจะประกาศเกียรติคุณผู้ที่ประสบความสำเร็จในตำแหน่งบรอนซ์นะครับประมาณ 1,400 ท่าน Silver 250 ท่าน แล้วก็ตำแหน่งโกอีก 250 ท่าน รวมทั้งหมด 1,900 ท่านด้วยกัน ขอให้พวกเราทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีกับผู้ที่ประสบความสำเร็จในช่วง 8 เดือนที่ผ่านมา ตั้งแต่เดือนสิงหาคมของปีที่แล้วจนมาถึงเดือนมีนาคมของปีนี้ครับ และขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้แรงบันดาลใจที่เข้มข้นกับงาน Inspiration ซึ่งครั้งนี้เนี่ยจะมีการเปิดตัวสินค้ารายการใหม่ถึง 3 รายการด้วยกัน 3 รายการนั้นมีอะไรบ้างครับ มียาสีฟันสูตรเข้มข้น มี mouth spray แล้วก็มี mouthwash ซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์รายการใหม่ที่ผสมฟ้าทลายโจรและก็กระชายขาวที่สามารถที่จะช่วยทำให้เรามีลมหายใจที่สะอาด และก็สามารถที่จะป้องกันการติดเชื้อโควิดได้เป็นอย่างดีด้วย ดังนั้นอย่าลืมติดตามผลิตภัณฑ์ 3 รายการใหม่นี้ และในวันนั้นจะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับพวกเราทุกคนด้วย ขอเชิญชวนพวกเราทุกคนมาเข้าร่วมงาน Inspiration ในวันที่ 10 เมษายนนี้กันทุกๆ คนเลยครับ